ไข่เต็มท้องอะยะเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม มาพ้อกับจ่าบอลอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้จ่าบอลได้แนวแซ่บๆ ฝากต้อนพี่น้องครับผม ทีเด็ดเลยครับผม ต้มอึ่ง อ่ะ บัดทีนี้แซ่บๆ นำกันครับผมพี่น้อง ต้มซั่ว เห็นกบเห็นอึ่งน้ำลายแตกพี่น้อง ไข่เต็มท้องอะยะเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วฮาดลงไป สุดยอดอีหลีพี่น้อง ต้มอึ่ง พี่น้องเบิ่ง ไข่เน้นๆ เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแจ่วฮาดมุมเลยนะ หน้านี่มันทันได้แม่นหน้าอึ่งเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าฝนมันหึมมาใหม่ มันเลยมีอึ่ง อึ่งไข่ เทิงไข่เทิงบ่ไข่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา แต่ว่าก็แซ่บคือเก่า ผมสิโมมเลยล่ะ เพราะว่าเห็นอึ่งบ่ได้น้ำลายแตก ช่วงนี้กระดูกยังแข็งอยู่ ทันได้อ่อน ให้ฝนตกก่อน กระดูกอ่อนแท้อึ่ง ไข่เน้นๆ สู่พี่น้องเบิ่งกันนะ ไข่เน้นๆ สู่พี่น้องเบิ่ง อืด พี่น้องเอ้ย เนาะ มุมคำน้อยๆ นั่น บาด ไข่ไหม เป็นบุญเลย มากเลย อันนี้ได้มาแบบสดๆ ใหม่ๆ สดๆ เลยพี่น้องเด้อ เบิ่งไข่ ไข่เต็มๆ เลยครับ ส่วนมากสิมีแต่อึ่งผู้ช่วงนี้ ใส่กับแจ่ว สดใส่กับน้ำเลย สิว่าจั่งใดนะ อึ่งฝนหึม <laughs> อึ่งฝนหึม กว่าสิได้บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง มันหายากนะ เก็บเรียบเลย ได้หนังหน้าท้องก็ยังดี <laughs> โอ้ย อยากให้มันฮอดหน้าฝนไวๆ เลยพี่น้องเอ้ย สิใส่มันก็คักเหมือนกันนะ อึ่งนี่ โอ้ย ได้แต่หนังหน้าท้อง ต้มเปื่อยโพดครับ มื้อนี้ก็ได้ เอา กระดูกมันยังแข็งอยู่พี่น้อง แม่นยามมันนี่นะ ซดน้ำเอา ฝนลงใหม่พี่น้อง <laughs> อึ่งฝนลงใหม่ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้จ่าบอลพาพี่น้องมาแซ่บๆ พอหอมปากหอมคอซะก่อนนะพี่น้องเด้อ อึ่งหลงยามเฮ็ดจั่งใดบ่จัก <laughs> ฝนหึมมาหน่อยเดียวมันออกนะ ก็เลยเอามาต้มสู่พี่น้องเบิ่งซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เรียกน้ำย่อยซะก่อนนะครับผม เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้อง คลิปหน้าสิพาไปอยู่ไปกินเมนูใดก็สิมาถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งคือเก่า สำหรับคลิปนี้ครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ที่พี่น้องติดตามรับชม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม